ไวโอจะรอดไหมเราเช็คไปอีกหนึ่งทีแล้วยิงไม่มีอะไรดีขึ้นครับ เรียบร้อยครับโอ้โหไวโอก็ลงไปนอนโอ้โห มาขโมย buff แล้วจับอย่างนี้ครับแม่แล้วเทลพยายามจะซอยฟรี support ไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับ ยังไงผมต้องเช็คให้เพื่อนและเช็คให้เพื่อนโดนครับแต่ยังไม่มีใครตายครับแล้วยังไงครับไวโอครับ จะรอดไหมครับนิดเดียวครับแล้วไม่สนใจครับโอ้โหยิงแล้วจับไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โห มันครับและเพื่อนครับบอกกระแตยังไม่เห็นผมครับจังหวะนี้ต้องรอครับรอครับรอครับจะทำได้ไหมแล้วจับเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับเดินเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าครับเรียบร้อยครับเป็นเทลครับโอ้โห
Dripping lights paint the skies.
ก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับแหมวันนี้ครับก็กดมาเป็น Gildur อีกเช่นเคยครับแหม ทีมผมครับก็จะมีผมครับที่เป็น Gildur ครับ มีซิลครับที่เป็นตัวฟาร์มครับมีเทลครับมีไอริครับแล้วก็มีอิลูเมียครับเดี๋ยวมารอดูครับว่าอีกทีมจะเป็นตัวอะไรครับ สาเหตุที่กดมาเป็น Gildur ครั้งนี้ครับก็ ฝั่งเขาครับมีทั้งแวนและไวโอครับกล่าวว่าจะใช้ skill 2เนี่ยแหละครับคอยไล่ครับ คอยไล่เขาแล้วก็คอยเช็คพุ่มให้เพื่อนครับเพราะว่า2ตัวนี้ damage ค่อนข้างรุนแรงครับและเทลยืนด้านบนครับผมยังไงดีครับด้านบนควรจะเป็นไอรี่ครับก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็มา sup ให้เพื่อนแล้วกันครับ รอดูกันไปครับคอย sup ให้เพื่อนครับ แต่เหมือนหม้อแปลงที่หน้าบ้านครับระเบิดครับโอ้โหเสียงลั่นเลยครับเมื่อกี้ครับฝนตก แล้วยังไงครับเช็ค โดนเลียวม้าไปหนึ่งทีครับโอ้โหเลือดเหลือข้อเดียวครับและเทลพยายามซอยป้อมฟรีแต่ด้านล่างครับเหมือนไอริ จะโดนแวนกับไวโอครับพยายามกดครับยังไงครับไอริครับอยู่ตัวเดียวครับแต่ทางผมก็พยายามจะซอยป้อมฟรี support ไปก่อนครับแล้วเช็คไปหนึ่งทีครับแต่ถากหูไปนิดนึงครับแต่ด้านล่างครับโอ้โหเหมือนแวนกับไวโอครับพยายามจะกดไอรีให้ได้ครับยังไงครับแล้วโดนไหมครับไอรีครับแล้วซิลเข้าไปช่วยแล้วครับซิลบอกรอก่อนเพื่อนเดี๋ยวกำลังเข้าไปแล้วเป็น first blood ของทางเขาครับที่เก็บไอรีไปได้โดยไวโอครับโอ้โหแต่ซิลก็เก็บแวนไปเหมือนกันครับไม่ใช่ครับโอ้โหพูดผิดครับแล้วซิลก็เก็บไวโอไปเหมือนกันครับแล้วผมก็ยิงฟรี support ครับแต่เอมิลี่พยายามจะเข้ามาล้วงครับยังไงครับแล้ว ยิงไปหนึ่งทีครับแล้ว ยังไงครับจะรอดไหมครับเทลแล้วตีไปอีกหนึ่งทีครับแล้วเป็นเอมิลี่ที่เก็บเทลไปได้ครับโอ้โหแล้วกาลีครับพยายามจะปล่อย ulti มาใส่แต่ผมพยายามจะกันให้เพื่อนแล้วเรียบร้อยครับเป็นกาลีที่เก็บอิลูเมียไปอีกตัวครับโอ้โห นาทีที่2ครับ โดนไป3ตัวครับโอ้โห ผมต้องบอกสลับเลนเลยครับเพื่อว่าให้แวนให้ไปเล่นกับแวนครับแม่พูดผิดกันแต่ต้นคลิปเลยครับ แต่แวนกับไวโอก็สลับกันขึ้นมาเล่นด้านบนครับ ยังไงครับ และแวนพยายามจะซอยผมครับ และเทลครับโหเดินลึกขนาดนั้นจะรอดไหมครับแม่เขา carry 2ครับเราตัวเดียวครับ ไม่ไหวครับต้นเกมแล้วเป็นซิลที่เก็บเรียวม้าไปได้ครับโอ้โหเข้าไปตีเขาแล้วผมจับฟรีแล้วยิงฟรีสปอร์ตแล้วกาลีพยายามจะยิงเข้ามาครับโอ้โหแล้วต้องถอยครับแล้วยังไงครับ กลับบ้านเลยครับโอ้โหแต่ก็ได้ kill มา1 kill ครับสกอร์ก็อยู่ที่3-3 ไปแล้วครับ แต่ซิลครับพยายามจะเข้าไปป่วน buff แดงครับ buff ฟ้าฝั่งเขาครับโอ้โห ยังไงครับแล้วโดนเป็นเอมิลี่ครับที่พยายามจะตีซิลแล้วเรียบร้อยครับเป็นเรียวมะที่เก็บซิลไปได้ครับโอ้โห2ตัวพยายามจะลุมซิลครับ ลงไปนอนยิ้มเลยครับซิลครับ และแวนครับพยายามจะดักพุ่มแล้วผมเช็คไป1ทีแต่ไม่โดนใครเลยแล้วยังไงครับไวโอยิงไป1ทีแต่ไม่โดนเหมือนกันครับ แล้วกาลีโอ้โหเปิด ulti รัวๆครับแล้ว เช็คให้เพื่อนไป1ทีครับแม่ แล้วยังไงครับเป็นไอรีที่เก็บกาลีไปได้แล้วผมจับแวงครับแต่ป้อมก็ซอยผมอยู่ครับโอ้ต้องปล่อยครับ และเช็คฟรีไปโดนไวโอครับ ต้องบอกเพื่อนกลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้วครับโอ้โหแล้วยังไงครับด้านบนครับเหมือนจะ นิ่งอยู่ครับ ยังนิ่งอยู่ครับแต่มังกรเกิดแล้วครับแล้วอิมลูเมียครับพยายามจะเข้าไปตีมังกรครับแล้วเป็นเทลครับที่เดินลงไปด้านล่างครับ สลับเลนครับโอเคครับสลับกันไปครับให้ไอรีขึ้นไปเล่นบนครับแล้วแวนจะเห็นอิลูเมียไหมครับ และแวนเห็นเป็นที่เรียบร้อยครับด้านบนครับยังไงครับอิลูเมียครับจะรอดไหมครับ โอ้โหแล้วไม่มีประเด็นครับเหมือนจะมีแล้วมังกรเอมิลี่พยายามจะตีมังกรครับแล้วจังหวะนี้เข้าไปแล้วกด skill 3ครับเรียบร้อยครับเป็นซิลครับโอ้โหที่เก็บเอมิลี่ครับตัวเดียวครับแน่แล้วเป็น ครับนะเป็นซิลครับ และอิลูเมียบอกเฮ้ยแม่สลับเลนทำไมไม่บอกกันเลยนี่ผมก็พิมพ์บอกไปแล้วนะครับว่าสลับเลน ยังไงครับ เคลียร์ creep ไปก่อนแต่ด้านบนครับเหมือนแวนกับไวโอครับพยายามจะดันป้อมแล้ว ไอรี่ครับเขาไปเปิด ulti ใส่ครับผมแล้วอีกฝั่งพยายามวิ่งแล้วผมค้างไปหนึ่งทีครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับด้านบนครับโอ้โหแล้วตีนกครับตีไม้กันไปก่อนครับแม่ ดักพุ่มได้ต้องดักครับเช็คได้ก็ต้องเช็คครับพุ่มไหนเช็คได้ก็ต้องเช็คครับเพราะว่า กันครับกันเพื่อนโดนดักครับแม่เราต้องดักก่อนละเลียวมาครับลงมาเล่นล่างยังไงดีครับแต่กาลีก็ยังอยู่บนครับอิลูเมียก็เคลียร์กลางไปก่อนครับ และยังไงครับเช็คแล้วจับเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ครับไม่รอดครับเป็นอิลูเมียครับ ที่เก็บ เลียวมะไปได้ครับแล้วป้อมล่างแตกเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหไม่รอดครับเนี่ยครับผลของการดักพุ่มครับเห็นไหมครับผมดักปุ๊บเขาไม่รู้ว่าเราแอบอยู่ตรงไหนครับเขาก็กล้าที่จะเข้ามาเล่นแต่เรียบร้อยครับเป็นผมที่ดักพุ่มแต่ด้านบนครับ ซิลครับพยายามจะเข้าไปกดกาลีครับยังไงครับและผม เช็คไปหนึ่งทีดีไหมครับแม่จะเช็คดีไหมครับเช็คไปหนึ่งทีครับแต่ ulti ยังไม่มาครับแล้วป้อมกลางก็แตกเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเทลครับพยายามจะ ตีป้อมกลางครับแล้วก็แตกไปแล้วครับโอ้โหแล้วยังไงครับไวโอแล้วเช็คไปหนึ่งทีผัดกันเช็คครับแม่ เลือดใครมันจะลดเยอะกว่ากันครับมาผัดกันเช็คได้ครับแม่ไวโอครับมาครับแต่ด้านล่างครับเหมือนเลียวมาจะเข้าไป เล่นป้อมครับแม่ซอยป้อมฟรีสปอร์ตไปก่อนแต่ป้อมบนครับก็ เลือดเหลืออยู่ครึ่งหลอดครับแม่แล้วเป็นเลียวม้าที่เก็บป้อมบนไปได้แต่กาลีก็พยายามจะเปิด ulti ใส่เทลครับแต่ก็ยังไม่มีใครตายครับแล้วยังไงเช็คไปหนึ่งทีไม่รู้โดนไหมครับ และแวงก็ขึ้นมาดันกลางครับพยายามจะกดไอรีครับแต่ด้านล่างครับเอมิลี่ก็พยายามจะกดซิลครับแล้วยังไงครับ แล้วโอ้โหเหมือนจะมีประเด็นครับแม่แล้วเลียวมาเข้ามาอย่างนี้แล้วโอ้โหทากไปหูไปนิดนึงครับแล้วกดจับเลยครับเป็นเอมิลี่ครับที่โดนผมจับครับแล้วยังไงครับแม่แต่ไม่ตายครับไอลี่ครับพยายามจะเข้าไปตีต่อครับโอ้โหแล้วยังไงครับแม่เลียวมาก็ยังอยู่แล้วโบกไปหนึ่งทีแล้วปิวครับแม่แล้ว skill 2ยัดไปหนึ่งทีโดนครับแม่แต่ไม่มีใครตายครับนี่ถ้า damage จะจัดนี้ลงไปนอนยิ้มเลยนะครับ แล้วยังไงครับกาลีครับแม่ผมจะเข้าไปเช็คพุ่มซะหน่อยครับแต่ไวโอครับพยายามจะ ดันบนครับและเป็นบนของทางผมที่แตกเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ไวโอจะรอดไหมเราเช็คไปอีกหนึ่งทีแล้วยิงไม่มีอะไรดีขึ้นครับ เรียบร้อยครับโอ้โหไวโอก็ลงไปนอนยิ้มครับโดยผมเป็นคน kill ไปโดย Gildur ครับ แต่ด้านล่างครับเพื่อนก็พยายามจะเตือนว่า creep เข้าด้านล่างด้านกลางครับโอ้โห ลิ้นพันกันเลยครับทีนี้ครับแม่แต่ กาลีครับพยายามจะเคลียร์ด้านบนครับยังไงดีครับแล้วไอรี่ครับเข้ามาเช็คพุ่มไปหนึ่งทีแต่ยังไม่มีใครครับแต่น่าจะเอา buff แดงครับตอนนี้ครับ แล้ว โหแล้วถากใบหูไปหนึ่งทีขอโทษทีครับเพื่อนครับแม่จังหวะนี้ไม่น่าแล้วจับวืดอีกต่างหากครับโอ้โหแล้วเป็นเทลครับที่ตายไปครับโอ้โหต้องขอโทษจริงๆครับโอ้โหเพื่อนครับ จากใจเลยครับแม่พยายามจะเข้าไปช่วยแล้วครับแต่มันพลาดจริงๆครับผิดจังหวะครับช็อตเมื่อกี้ และไอริก็โดนไล่ไปครับแต่พยายามจะหนีกันออกมาครับแม่ ผมก็ขอโทษเพื่อนไปหนึ่งทีครับโอ้โห จับให้ไม่โดนครับแล้วกันให้ไม่ได้ครับเลยโดนล้วงครับ เคลียร์ creep กลางกันไปก่อนครับแล้วยังไงครับเรียวมาครับเช็ค skill 2แต่เขาพยายามจะออกัน3ตัวครับ โอ้โหแล้วเปิด ulti ใส่อย่างเดียวเลยครับแม่ ulti เร็วแล้วจับเลยครับแม่โดนแวนครับแต่โดน stun มาครับแล้วโอ้โหเป็นไอริที่ตายไปครับโดยเอมิลี่ครับเป็นคนเก็บแต่ไม่สนครับแม่พยายามจะยิงพยายามจะเล่นพยายามจะยื้อกันต่อไปครับโอ้โห แต่ฝั่งเขาก็ยังไม่มีใครตายครับแล้วเช็คไปหนึ่งทีครับโอ้โหไม่ลงไปนอนยิ้มครับแม่นาทีที่8ครับโอ้โหสกอร์ก็สูสีครับแล้วเป็นแวนที่เกือบตายครับแต่ก็ยังไม่ตายครับโอ้โห เช็คไปอีกหนึ่งทีครับแม่เช็คเช็คเช็คไปก่อนครับเช็คแล้วยังไงครับเรียวมะ ไวโอก็พยายามจะกดกิ้งมายิงครับแต่ซิลทางเราก็พยายามจะเข้าไป เก็บ creep ป่าของทางเขาอะครับ เคลียร์ creep เคลียร์เลนกันไปก่อนครับแม่ยังไม่มีประเด็นแต่ด้านล่างครับ ซิลครับพยายามจะดันครับแม่ดันล่างและ creep ล่างเข้าเป็นที่เรียบร้อยแต่แวนก็ลงมากันครับโอ้โหเอมิลี่ก็ยังเคลียร์บนอยู่ครับแต่เพื่อเราครับทั้งเทลทั้งซิลครับ ก็พยายามจะเอามังกรแล้วแวนเข้าไปครับแล้วเป็นแวนที่ลัดมังกรไปได้ครับโอ้โห แม่ตีกันต้องนานครับแม่ไม่ได้มังกรครับแล้วยังไงครับเอมิลี่ครับโหแล้วอยู่2อย่างนี้จะมีประเด็นไหมครับต้องเคลียร์ creep ไปก่อนครับ แล้วโห มาขโมย buff แล้วจับอย่างนี้ครับแม่แล้วเทลพยายามจะซอยฟรี support ไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับ เป็นเอมิลี่ที่ลงไปนอนคุยกับลากมะม่วงครับ แล้วแวนครับมาพยายามจะเข้ามากดอิมลูเมียครับเข้ามาเช็คครับ ผมก็จะเช็คพุ่มเช็คอะไรให้เพื่อนครับแล้วเราไวโอครับพยายามจะเอาแดงครับแล้วเราเห็นครับก็เลยเข้ามาแย่ง creep ป่าครับโอ้โหแล้วยังไงครับยังไงเราเช็ควืดไปหนึ่งทีครับโอ้โหแต่ด้านล่างครับเรียวมาก็พยายามจะเคลียร์ creep ครับด้านกลางก็ยังอยู่กัน3ตัวครับของทางจากทางทีมผมครับ และ ยิงไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับเป็นผมที่เก็บกาลีไปได้ครับโอ้โห แม่เข้ามาลาซิลอย่างง่ายๆเลยครับแม่ซิลก็ มีร้องไห้กันบ้างครับโดนเพื่อนลาละยังไงครับจะเข้ามาไหมครับถ้าเข้ามาโดนนะครับเข้ามาไหมเช็คไปหนึ่งทีครับโอ้โหเลือดลดไป2ข้อครับไวโอครับ ว่าของผมเริ่มมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับตำแหน่ง support ครับ เล่นแล้วต้องเช็คให้เพื่อนบ่อยๆนะครับคอย support ให้ carry ครับแล้วยังไงครับเอมิลี่ครับยังไงครับ แล้วโอ้โหแล้ว ยิงถากหูไปหนึ่งทีครับแต่ก็จับไปเลยครับเรียบร้อยครับแม่ เป็นฝั่งผมที่เก็บไป2ครับโดยไวโอครับกับเรียวมาครับที่ตายไปครับ แต่กาลีก็พยายามจะเปิด ulti แล้วเช็คไปหนึ่งทีครับยังไงครับกาลีไหวไหมครับ ไม่ไหวครับกาลีวิ่งแทดออกไปด้านบนเลยครับ เช็คไปอีกหนึ่งทีครับและ creep เข้าป้อมกลางงี้ครับยังไงครับแตกแน่นอนครับเรียบร้อยครับแล้วเป็นป้อมกลางที่แตกเป็นที่เรียบร้อย แล้วยังไงครับโอ้แล้วซิลก็เก็บเอมิลี่ไปอีกหนึ่งทีครับแล้วเช็คไปอีกหนึ่งทีโอ้ยแล้วป้อมกลางไม่น่ารอดครับแล้วกาลีเปิด ulti รัวๆเลยครับอ้าวแล้วโห จะเข้าไปช่วยไม่ทันครับเป็นเรียวม้าที่เก็บเทวนาไปได้ครับแต่ด้านบนครับและด้านล่างครับ เพื่อนก็พยายามจะดัน wave สูงครับเพื่อให้ดันป้อมได้ครับและแวนก็ลงมากันอีกเช่นเคยครับแล้วยังไงครับแวนและไวโอแล้วเช็คไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหต้องบอกว่าต้นเกมเนี่ยต้องยอมแวนและไวโอเลยครับเพราะ carry ต้นเกมเนี่ยค่อนข้างจะแบบ กดได้เยอะครับแต่ถ้า late game มาฝั่งผมมีตัวถึกเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบครับแล้วยังไงครับแหมไอรี่พยายามจะเข้าไปล้วงแล้วยิงไปหนึ่งทีครับแต่ยังไม่มีอะไรดีขึ้นโอ้โหเราต้องปล่อยครับ เป็นซิลที่ตายไปครับเพราะว่าเข้าไปเล่นข้างหลังเอาครับแล้วเพื่อนไม่มีใครซับให้เลยครับและเช็คไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหตอนนี้สกอร์ก็ยังสูสีครับ13-12ในนาทีที่12ครับ โอ้โห มันกันเลยทีเดียวครับและไอริพยายามจะขึ้นไปเคลียร์ wave บนครับ แล้ว ยังไงครับ เทลก็พยายามจะวิ่งตามขึ้นไปก่อนครับแม่เหมือนจะตึงครับเหมือนจะตึงๆครับนาทีที่12แล้วครับป้อมเพิ่งจะแตกไปทางเดียวเองครับแต่เรียวมาครับพยายามจะเข้าไปเล่นกับไอรีครับแม่โดย3ตัวครับพยายามจะเข้าไปลุมครับแล้วโหเคลียร์ creep ไปก่อนครับ แล้วยังไงครับแต่ก็ยังไม่มีใครตายครับโอ้เช็คไป1ทีโดน creep ครับแม่แล้วเป็นไวโอที่เก็บ ไอริไปได้ครับแม่เอมิลี่ครับก็เก็บมังกรไปอีก1ทีครับและยังไงผมต้องเช็คให้เพื่อนและเช็คให้เพื่อนโดนครับแต่ยังไม่มีใครตายครับแล้วยังไงครับไวโอครับ จะรอดไหมครับนิดเดียวครับแล้วไม่สนใจครับโอ้โหยิงแล้วจับไปอีก1ทีครับโอ้โห มันครับและเพื่อนครับบอกกระตุกมากครับสงสัยเป็นที่เน็ตครับบอกแล้วครับให้ใช้ของดีๆครับ แม่ใช้อะไรไม่รู้ครับแม่แล้ว เอมิลี่พยายามจะดันล่างไม่น่ารอดครับล่างของผมแล้วอิลูเมียครับลงไปกันล่างให้ครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ เป็นป้อมล่างครับที่แตกไปครับโอ้ เสียดายครับรูปเกมมา แทบจะสูสีครับแต่ป้อมด้านกลางผมก็ยังไม่แตกสักป้อมครับและเอมิลี่ครับพยายามจะเข้ามาเคลียร์กลางต่อเลยครับแล้วยังไงครับ แล้วแวนครับยังไม่เห็นผมครับจังหวะนี้ต้องรอครับรอครับรอครับจะทำได้ไหมแล้วจับเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับเดินเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าครับเรียบร้อยครับเป็นเทลครับโอ้โหที่เก็บ แวนไปได้ครับแล้วยังไงเทลจะรอดไหมแล้วผมต้องปล่อยเทลครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียมากกว่านี้ครับโอ้โหเป็นเทลที่ตายไปครับเนี่ยครับ ผมเช็คให้แบบ เช็คพุ่มจนแบบว่าเขาไม่รู้อะครับแล้วยังไงครับโหเอมิลี่พยายามจะล้วงผมครับแล้วเช็คให้เพื่อนไปอีกหนึ่งทีครับ combo ครับแต่เหมือนเอมิลี่จะวิ่งหนีไปครับแต่ก็ยังไงครับไวโอครับแล้วจับไปอีกหนึ่งทีครับช่วยเพื่อนครับช็อตนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นไวโอที่ตายไปครับแม่หิวแสงครับ ด้วยความหิวแสงของไวโอครับเล่นลึกครับแม่โดนอิลูเมีย stun ไปครับ แล้วอิลูเมียฝากขอบคุณครับไม่เป็นไรครับผมเป็น support ถ้าผมตายผมก็ไม่เสียดายชีวิตครับนี่เป็นไงวลีของ support แม่เพื่อนต้องรอดครับ แต่ด้านกลางครับซิลก็พยายามจะเคลียร์ creep ต่อไปครับโอ้ และเอมิลี่ครับดักซิลอยู่ครับแล้วยังไงครับแล้วผมจับให้วืดครับนิดเดียวครับแล้วยิงทางหูไปด้วยครับแล้วเป็นซิลครับที่เก็บเอมิลี่ไปได้ครับโอ้โหแล้ว creep บนครับดันมาสูงครับโอ้โหยังไงครับเราก็ต้องเคลียร์ creep เคลียร์อะไรกันไปก่อนครับ สำคัญเลยนะครับเคลียร์ wave ครับถ้าไม่เคลียร์ wave เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับเขาดันได้สูงครับเราก็จะเสียเปรียบครับ แล้วยังไงครับโอ้โหกาลีพยายามจะเปิด ulti ครับเปิดประเด็นใส่ตลอดครับโอ้โห ulti แกไวครับ cooldown แกไวมากครับกาลีครับแกเลยเปิดได้เรื่อยๆครับแต่ด้านล่างครับเหมือนซิลพยายามจะเข้าไปตีเรียวมาครับแล้วไวโอโดนผมเช็คไปทีแล้วจับด้วยครับโอ้โหแล้วรอดไปได้ครับ โอ้ถอยเลยครับเทลครับถอยเลยครับแล้วเช็คพุ่มให้ไปหนึ่งทีครับแม่ถากหูคลิปไปนิดนึงครับ เกือบไปครับ ไวโอถ้าไม่กิ้งหล่มครับเรียบร้อยครับไม่รอดแน่นอนครับช็อตเมื่อกี้ครับแล้วยังไงแวนยังไงเฮ้ยแวนเฮ้ยเฮ้ยแม่ แล้วจับติดหินไปหนึ่งทีครับเสียดายครับ แล้วเอมิลี่พยายามจะตี ไปครับโอ้ตี creep ตีอะไรครับแม่ยังไงครับยังไงครับ โอ้แล้ว เคลียร์ creep ไปหนึ่งทียิง creep ครับครึ่งหลอดครับแม่เริ่ม late game ครับเร็วไอ้ Gildur ครับแม่เหมือนจะแรงขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้แต่ตรงกลางครับพยายามจะออกแล้วเช็คไปหนึ่งทีแม่แทบครึ่งหลอดครับและ creep เข้าล่างที่เรียบร้อยครับแล้วเทลพยายามจะซอยฟรีอีสปอร์ตไปหนึ่งทีครับแล้วยิง stun โดนแวนไปหนึ่งทีครับโอ้โหแล้วยังไงครับ ยังไงครับผมครับยังไงครับนิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหแต่รอดไปได้ครับ โอ้โหเกือบตายครับช็อตเมื่อกี้ครับโดนกาลีปล่อยกระสุนพิฆาตครับ เกือบนอนยิ้มครับแล้วต้องกลับบ้านด่วนเลยครับโอ้โหแล้วตรงกลางครับพอผมกลับบ้านครับเขาพยายามจะออกกลางครับต้องรีบวิ่งไปซับให้เพื่อนแล้วครับช็อตนี้ครับแน่ต้องสั่งถอยไว้ก่อนครับแล้วเขาก็พยายามจะโอ้โหเรียบร้อยครับเขาพยายามจะสาด ulti มาครับเป็นกาลีครับที่เก็บอิลูเมียไปได้ครับ แต่ด้านบนครับเรียวมาก็เคลียร์ creep มาแล้วครับแล้วผมต้องเข้ามาดักให้ครับ โอ้ยังไงครับ แล้วเพื่อนยังไม่มาแล้วไม่สนใจแล้วครับแล้วยิงกล้าเล่นเลยครับช็อตนี้ครับวิ่งไล่เรียวมาไปครับโอ้โหแต่เรียวมาก็พยายามจะวิ่งหนีและยิงทาขู่ไปหนึ่งทีครับแม่แต่ก็ยังไม่ตายครับ แล้วไม่สนใจครับช็อตนี้โอ้โหแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โห ปืนใหญ่ครับหายครับเรียวมาครับ skill 2หายเลยครับโอ้โหโดนไป3ทีไม่ดีขึ้นเลยครับเรียวมาครับ ยิงหายหมดครับเนี่ย Gildur เนี่ยแหละครับโอ้โห กล้าเล่นครับต้องกล้าเล่นครับถ้าไม่กล้าเล่นก็จะ เกมไม่เดินครับแล้วจังหวะนี้ครับต้องตีของรอเพื่อนเลยครับ แล้วยังไงครับแล้วเพื่อนสั่งออกันแล้วครับ เปิดรอเพื่อนเลยครับและซิลครับพยายามจะตีของกับผม2คนแต่ด้านล่างครับเอมิลี่พยายามจะ ตีไอรีครับและไอรีพยายามจะวิ่งไล่ครับแม่ ยังกะเล่นหมาบ้าเลยครับโอ้โหแล้วเอลูเมียครับโอ้โหครึ่งหลอดนะครับแวนโดนผมยิง skill 2แล้วครึ่งหลอดแล้วยังไงแล้วเช็คไปอีกหนึ่งทีโอ้โหเกือบตายครับ แม่ใครเห็นก็ว่าตายแต่ดันไม่ตายครับโอ้โหนิดเดียวครับ โดน skill 2ไป2ทีครับโอ้โหเกือบตายแล้วด้านล่างครับเอมิลี่พยายามจะล้วงไอริแล้วเรียบร้อยครับเป็นไอริที่ลงไปนอนยิ้มไปครับโอ้โห จังหวะนี้แล้วแวนขึ้นมาเล่นแล้วครับแล้วเป็นซิลครับที่เก็บ Dark Slayer ไปแล้วเช็คไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหเกือบหายครับ แหมเกือบลงไปนอนยิ้มเลยครับแวนครับโอ้โห เนี่ยครับ skill 2ของ Gildur ครับยิงทีก็โอ้โหโคตรแรงครับ แล้วเพื่อโอ้โหเป็นเลียวมาครับที่เก็บเทวนาไปได้ครับโอ้ ก็ฟังผมก็ตายไป2ครับสกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่24-20ครับโหแล้วเกมตึงมากครับ โหไป 17-18 นาทีแล้วยิงถากหูครับแม่แล้วแวนดันหนีไปได้ครับแต่ไม่สนครับแล้ว ยังไงครับแล้วเช็คไป1ทีแล้ว เรียบร้อยครับแม่เป็นแวนที่ตายไปแต่ผมก็ตายไปอีกทีครับโดย กาลีครับยิงผมลงไปนอนยิ้มเลยครับโอ้โหตัวแรกครับที่ตายเลยครับยังไม่เคยตายแล้วเป็นซิลที่เก็บเอมิลี่ไปได้ครับแต่ Dark Slayer ก็กำลังจะตายไปแล้วครับ และเรียบร้อยครับเป็น Dark Slayer ที่ตายเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โห เกมตึงมากครับตอนนี้ป้อมผมก็เหลือ3ป้อมครับส่วนอีกฝั่งครับก็จะเหลืออยู่แค่ป้อมเดียวครับ ก็คือป้อมด้านบนครับ ก็เคลียร์ creep ครับพยายามจะดัน wave ให้สูงไปก่อนนะครับ ยังไงดีครับ ยังไงครับไวโอครับแล้วของผมตันเป็นที่เรียบร้อย รอดูครับรอดูครับว่าจะชนะไหมครับ นิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆครับนิดเดียวจะแพ้ครับ <laughs> ไม่ใช่ชนะครับแล้วโอ้โหกาลีครับพยายามสัตว์ ulti มาใส่อิลูเมียเลยครับแม่กดยับยับเลยครับแม่ กดอิลูเมียยับยับครับแล้วผมสั่งรวมกลุ่มเลยครับช็อตนี้ครับแม่ยังไงครับไวโอครับแม่แทบเพิ่งหลอดครับเช็คไปทีแล้วไอลีเข้าไปล้วงเลยครับและยังไงครับเป็นซิลครับที่เก็บไวโอไปได้ครับแล้ว creep ไม่สนแล้วครับแล้วยิงเช็คไปอีกหนึ่งทีแต่ถากใบหูแล้วกด ulti วืดครับแม่อะไรของผมวะเนี่ย กด ulti วืดมือลั่นไปหนึ่งทีครับโหเสียไปเลยครับ20วิครับ แล้ว creep กลางเข้าไม่สนแล้วครับแล้วยังไงครับถากใบหูไปอีกหนึ่งทีครับไม่โดนครับเรียบร้อยครับเป็นซิลที่เก็บเอมิลี่ไปได้ครับโอ้โหฝั่งเขาตายไป4ครับและเรียวมะพยายามจะดันล่างแต่ทีมไม่สนแล้วครับเข้าไปแทงเลยครับ เขาไปแทงป้อมครับแล้วพยายามจะซอยป้อมแล้วอิลูเมียลงไปกันล่างต่อครับยังไงครับเรียวมะแล้วผมก็ตีไปก่อนครับตีป้อมครับตีไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นทางผมที่ชนะไปครับโอ้โหไม่มี creep เข้าครับโดยผมเป็นตัวแทงให้เพื่อนครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยครับเนี่ยครับเดินเกมแบบ ของ support ครับก็พยายามจะเน้น sup ให้ carry ครับแล้วก็ยืนพยายามจะเข้าพุ่มเช็คพุ่มอะไรให้บ่อยๆครับกันตัวล้วงของเขาครับแต่ก็มีช็อตพลาดครับแต่ก็ เก็บไปได้หลายช็อตครับจังหวะที่แบบว่า carry เขาเล่นสูงหรือว่าไม่ได้เช็คพุ่มครับผมก็จะเป็นตัวจับให้ครับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ